สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Kru Folk Rak Thai นะคะ และตอนนี้ครูโฟกมายืนอยู่ที่ตึกชาร์ตค่ะ สวยมากค่ะ และวันนี้คุณเอ่อและวันนี้ครูโฟกไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ครูโฟกมากับคุณดิกกี้ค่ะ
Wow. สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ใช่ผมอยู่ที่ The Shard
สูงมาก
ใน London Bridge
สูงมากครั้งแรกของครูเคซีที่มาที่นี่นะคะ ที่คุณดิกกี้พาครูเคซีมาที่นี่ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวเราไปดูว่าเรามาทำอะไรที่นี่ แล้วก็ไปที่ชั้นไหนไปดูที่ตึกนี้สูงมากค่ะ สวยมากด้วยค่ะ
ว้าว วิวจากชั้นที่ ห้าสิบสอง ของตึก The Shard สวยมากจริงๆค่ะ และวันนี้พิเศษมากๆเลยทีเดียวนะคะ ที่คุณดิกกี้พาครูเคซีมาที่กองบาร์ชั้น ที่ ห้าสิบสอง ของ The Shard ค่ะ ที่กองบาร์นี้ค่อนข้าง popular มากนะคะสำหรับเครื่องดื่มค็อกเทลที่อร่อยๆค่ะ ว้าว Cheers ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณดิกกี้
Nice.
อืม อืม
Mm. Mm. Really good. Strong. Nice. That's because.
No, no, no. You try, you try first. If you poison.
No, I think
Yeah, yeah, go ahead, yeah.
like it's soft now.
You take a hard bit then.
I wash my hands, don't worry.
Yeah, no worry.
I wash my hands, don't worry.
Yeah, no worry.
Mm, amazing.
It's soft now, yeah? It's soft.
Mm, but I,
Yeah, no worry.
I'm soft,
Yeah.
but I'm going to put it back
Yeah, no worry.
so you get more
<laughs>
cocktail. This is lovely.
ใช่วันนี้สนุกมาก ได้ดื่มค็อกเทลที่ เกือบจะหมดแล้ว เป็นไงบ้างดิกกี้เอ่อค็อกเทลของดิกกี้เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
อร่อยมาก
<laughs>
ใช่ อันนี้เป็นรสชาติของน้ำฝรั่งนะคะ อันนี้เป็นค็อกเทลรสอะไรคะ What type of cocktail?
Um, raspberry, apricot, uh, bitters, and I think champagne of some sort. It's very nice. It's very nice. And the view, you've got the Tower of London, Canary Wharf, H M S Belfast. It's not a very sunny day, but you can see for miles.
The Shard สร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันเก้า มีทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ชั้นด้วยกันค่ะ คุณจะได้เห็นวิวสวยๆจาก Tower Bridge แล้วก็แม่น้ำเทมส์ แล้วก็เมือง London สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะเห็นวิวสวยๆนี้นะคะ ครูเคซีขอแนะนำเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมช่องครูโฟล์กรักไทยค่ะ ถ้าหากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปค่ะ